ห้า ที่สุด Garmin Forerunner เก้าหกห้า นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ GPS ที่สายวิ่งต้องมี ที่สุดจอสวย Forerunner เก้าหกห้า มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน AMOLED หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สีสันสดใสคมชัดทั้งกลางแจ้งและในที่มืด มาพร้อมขอบวัสดุไทเทเนียมหรูหรา แข็งแรง น้ำหนักเบาเพียง ห้าสิบสี่ กรัม เหมาะกับการใส่วิ่งและออกกำลังกาย ที่สุด GPS แม่น ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับ Garmin นอกจากจะรับสัญญาณดาวเทียมทุก system ในโลกแล้ว ก็ยังสามารถใช้เทคโนโลยี multiband คือการจับคลื่น สอง ย่านความถี่ทำให้สามารถจัดตำแหน่งได้แม้ในที่สัญญาณเข้าถึงยาก ที่สุดสำหรับสายวิ่งโดยเฉพาะ นอกจากฟังก์ชันที่บอกความเร็วและหัวใจแล้ว ยังมีฟังก์ชัน Running Dynamic ที่วัดค่าการวิ่งอย่างละเอียด เพื่อบอกประสิทธิภาพการวิ่งแบบเรียลไทม์ทั้ง Cadence Stride Length Vertical Acceleration Ground Contact Time และ Power นอกจากนี้ Forerunner เก้าหกห้า ยังสามารถวัดความเหนื่อยล้า ความฟิตของร่างกาย และออกแบบการฝึกซ้อมให้เราเหมือนมีโค้ชส่วนตัว ที่สุดสาย smart นอกจากแจ้งเตือนข้อความต่างๆแล้ว เก้าหกห้า ยังสามารถดาวน์โหลดเพลงไว้ฟังแบบออฟไลน์ หรือสามารถดาวน์โหลด playlist จาก Spotify Deezer j o o x และเชื่อมต่อหูฟัง wireless ได้เลย ยังยังไม่พอสำหรับสายบัตรเยอะ Garmin Forerunner เก้าหกห้า ยังมีฟังก์ชัน Garmin Pay ให้เราสามารถ add บัตรเครดิตเพิ่มเข้าไปในนาฬิกา และเอาไปใช้จ่ายในร้านค้าชั้นนำทั่วไปสำคัญยัง add บัตร Rabbit ไว้ใช้จ่ายและแตะติดเข้าที่สถานี บี ที เอส ได้เลย และสุดท้ายที่สุดแบตเตอรี่จากฟังก์ชันที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ Forerunner เก้าหกห้า จะมีแบตเตอรี่อยู่ได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสาม วัน และใน GPS Mode อยู่ได้ถึง สามสิบเอ็ด ชั่วโมง Forerunner เก้าหกห้า มีทั้งหมด สาม สี คือสี Black White Stone และ Amp Yellow ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามทางช่องทางออนไลน์ และสาขาตามช่องทางคำอธิบายเลยครับ แล้วเจอกันฮะ